สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม มาหาน้าหนุ่ยเนาะค่ะเนาะ ได้ยินข่าวว่างวดก่อนน้าหนุ่ยฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าผีพ่อมาบอกกะถืกค่ะท่านผู้ชม ถืก 30 เนาะค่ะเนาะ ผีพ่อมาฮ้องใส่หูงวดก่อน งวดนี้น้าหนุ่ยก็ว่าผีพ่อมาฮ้องใส่หูอีกว่าซั่น ไปใส่เบ็ดใส่มอง ได้กินข้าวกินน้ำนำกัน ผีพ่อก็มาฮ้องบอกเลข ให้ซื้อเอาเด้อ ให้ซื้อเอาเด้อ อย่าลืมเด้อเลขตัวนี้ ผีพ่อว่ามาบอกสามโตค่ะ บอกสามโตเลยงวดนี้ น้าหนุ่ยว่า สิเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็รอไปฟังจากปากน้าหนุ่ยพร้อมๆ กันเนาะค่ะเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะ ก็ไปเบิ่งคลิปของน้าหนุ่ยพร้อมๆ กันเลยค่ะ ไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินข่าวว่าน้าหนุ่ยนี่มีโชคมีลาภเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นก็อยู่สระบุรีเด้อครับเด้อ เพิ่นมาสร้างฐานะอยู่ทางภาคอีสานเฮาเนาะครับเนาะ เพิ่นมาสร้างฐานะอยู่ทางจังหวัดภาคอีสานครับท่านผู้ชม บ่าวแอมได้ยินข่าวว่าเพิ่นถืกเลขมีโชคมีลาภ ผีพ่อตายมาบอกเลข ถืกจักงวดก่อครับพี่หนุ่ย
สองงวดแล้วครับ
ถืกสองงวด มาบอกแนวใดหนอ งวดที่แล้ว
ก็มาบอกใส่หูครับ
โอ้ มาบอก มาเว้าใส่หูเลย
บอกใส่หูเลย
โอ้ย ถือว่ามีโชคมีลาภ บอกเป็นตัวเลขเลยบ่
บอกเป็นตัวเลขเลย
โอ้ ครับ เพิ่นก็เว้าไทยเด้อครับเด้อท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นเว้าไทย แต่เพิ่นก็ฟังภาษาอีสานออกอยู่ดอกครับ มาอยู่จักปีล่ะครับ อีสานนี่
อ๋อ อยู่หลายปีเป็น 10 ปีเลยครับ
โอ้ มาอยู่เป็น 10 ปีแล้วว่าซั่นครับท่านผู้ชม อันบาดนี้ก็เข้าเรื่องเลยเนาะครับเนาะ เข้าเรื่อง ครับผม เข้าราวเลย งวดนี้มาบอกแล้วบ่ครับ
มาบอกแล้วครับ
ฝันบ่
ฝันครับ
หรือจังได
ฝัน
ฝัน ฝัน ฝันเนาะครับเนาะ เอาเว้าให้ฟังหนะครับ
มันก็ไปหาปลาเนี่ยนะครับ หากุ้งหาปลา
โอ้
ไปหากุ้งหาปลาด้วยกันก็ มาทำอาหารกินนะครับ
โอ้ ไปหากุ้งหาหยังนี่บ่ครับ
ครับผม
ไปใส่กุ้งใส่หยังเนาะ ได้ยินข่าวว่าใส่กุ้งบ่ครับ
ครับผม ใส่กุ้งใส่ปลาขายครับ
โอ้ หาปลาขายเนาะ
ครับ
ครับผม ไปหาอยู่ไสครับ โทษได้หลาย
หาอยู่แม่น้ำมูลครับ
แม่น้ำมูลจังหวัดอุบลเนาะ
ครับผม
ครับ เพิ่นก็มาปักหลักอยู่จังหวัดอุบลครับท่านผู้ชม ได้หลายบ่ครับแต่ละมื้อแต่ละเว็น
ก็วันหนึ่ง 2 โล 3 โลครับผม
วันละ 2-3 โลเนาะ
ครับ
ได้ปลาหยังแน่ล่ะครับ
ได้ปลาบู ปลาบู ปลาช่อน
โอ้ ปลาบูก็ติดซั่นบ่ครับ
ติดครับผม
ปลาบูก็เข้าก็ติดเนาะ มันติดนำอีหยังครับ โทษได้หลาย
ติดด่างครับ มันไปเข้าไปกินกุ้งครับ
โอ้ ไปใส่กุ้งแล้วมันก็เข้าไปกินอยู่ในหั่น
ครับผม
โอ้ย ได้หลายบ่ครับ
ก็ ปลาก็ได้3 โลนี่แหละครับ
โอ้ปลาบูนั่นบ่ครับหรือมีแต่
ครับผมปลาบูปลาช่อนนี่
โอ้รวมเลยนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมปลารวมแต่กุ้งก็ได้หลายอยู่เนาะ
ครับกุ้งก็2 โล3 โล
อืมเอาไปขายบ่ครับ
ครับผม
ครับผมครับผมก็ได้อยู่เอ้าบ่เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาฝันไปจั่งใดอีกแน่บาดนี้
ก็ นั่นแหละครับ ว่าเขามาบอกเลขตรง
อืมมาเว้าใส่หูอีกคือเก่า
ๆมาว่าใส่หูครับ มาคุยใส่หู
โอ้ มาเว้ามาคุยใส่หู
ครับ
คุยเป็นตัว
สมา มาเหมือนครั้งที่แล้วครับ
โอ้
มาบอกครั้งเหมือนครั้งที่แล้ว
ครับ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  งวดว่างหันถูกสองตัวหรือสามตัว
สองตัวครับผม
ถูกสองตัว
ครับ
งวดนี้ได้จักตัวครับ
งวดนี้สามตัวครับมา
งวดนี้สามตัว
ครับ มาบอกสามตัวเลย
ตัวใดครับท่านผู้บอกท่านผู้ชมหน่อย
มาบอก569ครับผม
569 569
ครับผม 569ครับ
สองตัวมีบ่
สองตัวก็ จะเป็นอายุแกครับ63ครับผม
63ปี
63 ปี
โอ้เราตายอายุ63ปีเนาะ
ครับผม
อืม มาบอกจักเทื่อครับเทื่อนี้เป็นเทื่อที่สามเลยเนาะ
เที่ยวที่สามนะครับ
โอ้แต่กี้มาบอกบ่แต่กี้
ก็มาครับ
ถูกบ่แต่กี้ก็ดี
ก็ถูกครับ ถูกมาสองงวดสามงวดแล้วครับ
อืมแต่บ่าวแอมเราทงก็กำลังหูยินข่าวนี่แหละครับท่านผู้ชมก็เลยมาติดตามให้ FC เบิ่งงวดที่แล้วเพิ่นก็ถูก30บ่ยินข่าวว่าจังซี่
ครับผม 30ครับ
ครับก็เลยมา ติดตามให้เบิ่งว่าสิได้ตัวใดแต่งวดนี้มีสามตัวก็ใครอยู่น่ะหน่อยเพิ่นก็บ่แพงตัวเลขเนาะครับครับน้าหนุ่ยฝันเป็นจังไดอีกครับ
ก็ฝันว่า ไปหาปลามาแล้ว
ครับ
หากุ้งหาปลามาแล้วก็มาทำกับข้าวกิน
โอ้ครับ
ทำกับข้าวกินกันเขาก็เล่าสารทุกข์สุขดิบ
อืม
ให้ฟัง
ครับ
ก็ บอกนั่นแหละเป็นห่วงลูกหลานครับ
ครับโอ้เป็นห่วงลูกหลานยังมีห่วงอยู่เนาะ
ครับผมเป็นห่วงลูกหลาน
ครับ
แกก็วนเวียนอยากให้ลูกหลานร่ำรวย
โอ้ครับผม
อยากให้มีสตังค์
ครับ
แกก็บอกเลขบอกหวย
ครับ
ให้
อืม บอกแนวไหนอีกย้ำนะมาบอกใส่หม้องใด
ก็มาบอกที่หูครับ มาบอกที่หูเลยมากระซิบที่หู
โอ้มากระซิบข้างหูเลยเนาะ
ครับผม
อืม
บอกไอ้แทงหวย
ครับ
บอกพ่อจะบอกหวยให้
อืม
ก็เลยบอกหวยให้
ครับ
ครับก็ตัวเลขก็569แหละครับ
เพิ่นมาย้ำเนาะ
ครับผม
โอ้
แต่ก็ บอกให้ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่
ครับโอ
ให้แทงไว้ติดติดเอาไว้
้ ครับ เผื่อมีโชคมีลาภเนาะ
ครับ
ก็ซึ่งผู้พ่อล่วงลับไปแล้วเพิ่นก็อยากให้ลูก มีโชคมีลาภพอสิได้ส่วนบุญส่วนกุศลเนาะน้าหนุ่ยเนาะ
ครับผม
คันถ้าฝันว่าได้กินกุ้งกินหยังจังซี่ก็ถือว่าได้กินก็ได้เข้าอยู่ได้เนาะ
กุ้ง ครับผมกุ้งก็เก้าแล้วครับ
เออโอ้โอ้กุ้งก็เก่าเนาะครับเนาะ
ครับผมกุ้งเก้า
อืมครับ
อันนี้ก็
แต่อ่ะเว้าต่อไปครับมีแนวใดอีก
ครับแล้วแต่จะ เล่นกันครับ
อืม
แต่ผมก็บอกไว้
ครับก็บอกไว้เนาะครับเนาะ
ครับผม
อืม
เลขสามตัวก็569
สองตัวล่ะครับ
สองตัวก็งวดนี้ก็จะแทงอายุแกแหละครับ
อืมเท่าไหร่ครับ
อายุแต่663ครับ
63ครับ
ครับผม
อันฝันเห็นกุ้งว่าไปใส่กุ้งใส่หยังนี่คือเฮาบ่ต้องแปลเป็นเลขหรอกเนาะ
ฝันกุ้งก็ เอาสั้นๆนะครับ
เออเฮาเอาตัวที่ตามเพิ่นบอกกันแล้วกันเนาะ
ครับสองตัว ครับผม
เอาตัวเป็น569 569เด้อเด้อครับเด้อท่านผู้ชมเนาะมีโชคมีลาภมาแล้วสองงวดสองงวดเนาะครับเนาะก็ถือหลายบ่าวแอมก็ได้มาติดตามเพิ่นก็อยู่สระบุรีเนาะครับเนาะอยู่สระบุรีมาหาอยู่หากินทั้งเขตภาคอีสานนี้ มาปักหลักอยู่ทั้งผีครับ นี่ล่ะน้าหนุ่ยครับ
ครับผม
อ่ะมีหยังสิเว้ากับท่านผู้ชม FC อีกบ่
ก็ขอให้ถูกหวยด้วยกันครับ
ครับให้รวยไปนำกันเนาะ
ครับให้ร่ำรวยไปด้วยกันถูกหวย <laughs> ไปด้วยกัน
ครับผม ครับ569 569เด้อครับท่านผู้ชมเพิ่นก็กำลังจะสิไปใส่กุ้งล่ะครับบ่าวแอมก็มาดักทางไว้เลยครับ <laughs> มาดักไว้บ่ให้ไปให้ขออนุญาตให้สัมภาษณ์แหน่ว่าซั่นเนาะครับเนาะก็ได้ตัวเลข3ตัวอีหลีครับเพิ่นก็ไปจับลอตเตอรี่มาไว้แล้วบ่ล่ะน้าหนุ่ย
ครับไปได้ลอตเตอรี่มาแล้วครับสองใบ
โอ้ได้มาแล้วสองใบเนาะ
ครับ
ครับผมบัดหามันได้รางวัลที่หนึ่งเด้อครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกาสิเขียนใส่ตัวเลข
อันพ่อน่ะหนุ่ยเพิ่นมาหานี่งวดนี้เพิ่นมางวดที่สามบ่คะ
มางวดที่สามนะครับ
อ๋อเพิ่นมาให้โชคให้ลาภแล้วค่ะเนาะ
ครับผม
งวดก่อนนี่ถือตัวใดคะ
งวดก่อนถูก30ครับ
30เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
อืมงวดนี้เพิ่นก็มาย้ำ
งวดนี้ก็มากระซิบใส่หูอีก
อ๋อกระซิบใส่ข้างหูเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เลขตัวใดคะย้ำให้ FC ฟังนะคะ
ก็ เลข569ครับผม
569
ครับผม
อายุคุณพ่อเพิ่นสิเสียไป
อายุก็63ครับ
โอ้63 ปี
ครับ
เพิ่นมาย่ำเพิ่นมาห้องใส่หูเนาะคะเนาะ
ครับ
ทองมีสามดาวก็ขอบคุณน้าหน่วยที่หลายนะคะที่ให้ข้อมูลนะคะเนาะ ขอบคุณค่ะน้าหน่วยขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวทองมีสามดาวก็จะเขียนตัวเลขนะคะเนาะเขียนตัวเลขใส่สมุด ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของน้าหนุ่ยค่ะท่านผู้ชม เลขของน้าหนุ่ยที่พ่อเพิ่นมาบอก ฝันว่าผีพ่อมาบอก มาฮ้องใส่หู ฝันว่าได้กินข้าวกินน้ำ กินข้าวกินน้ำนำกัน ไปใส่เบ็ดใส่มองเนาะค่ะเนาะ ใส่เบ็ดใส่มองกินข้าวกินน้ำแล้ว พ่อก็มาฮ้องใส่หู บอกอย่าลืมซื้อเด้อ เลขตัวนี้ อย่าลืมซื้อเอา 569 569 ซึ่งงวดก่อนคุณพ่อเพิ่นก็มาบอก 30 30 ค่ะท่านผู้ชม ถืกมาแล้วสองงวด งวดนี้งวดที่สาม คุณพ่อน้าหนุ่ยมาบอก 569 569 อายุของคุณพ่อก็อายุ 63 ปี 63 ปีนะคะเนาะ ประจำงวดวันที่ 17 ก.พ. 65 เนาะค่ะเนาะ ประจำงวด 17 ก.พ. 65 เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ เฮงเฮงรวยรวยโชคโชคมั่นหมาเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ 63 569 63 569